สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้นะครับผม วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ การเขียนแบบ สอง ดี นะครับ จากรูปภาพ ที่เราดึงเข้ามานะครับ เพื่อที่จะเขียนเป็นไฟล์ชิ้นงานนะครับ ในตัวโปรแกรมเพื่อเอาไปใช้งานนะครับ ออย่างเช่นผมได้รูปภาพมาก็คือรูปภาพ ผมหารูปภาพก่อนนะครับปึ๊บ เช่นรูปนี้นะครับ ผมโหลดรูปนี้มาแต่ผมต้องการเขียนรูปนี้นะครับ ในตัวโปรแกรม ZWCAD นะครับทำยังไงนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ ให้เราไปที่ Insert นะครับ คลิกที่ Attach นะครับ หรือ Image Attach นั่นเองนะครับ จากนั้นให้เราไปค้นหาไฟล์รูปภาพที่เรา มีในเครื่องหรือดาวน์โหลดมานั่นเอง ผมอยู่ที่โฟลเดอร์นี้นะครับ Image รูปนี้นะครับ ก็กด Open นะครับ ก็จะเข้าหน้าต่าง Attach Image นะครับ จากนั้น โปรแกรมก็จะ preview เป็นรูป นะครับ รูปภาพชิ้นงานที่เราเลือกเข้ามา จากนั้นกดโอเคครับ เดี๋ยว ก็เลื่อนซูมเข้าไปก่อนนะครับ เพราะอยู่ไกล มุมมองอยู่ข้างๆไกลก็ซูมเข้ามาก่อน เมื่อเห็นแล้วก็คลิกซ้ายวาง นะครับ กด Enter นะครับ เราก็จะได้รูปภาพเข้ามาในตัวโปรแกรมแล้ว นะครับ แต่ทีนี้มันมีปัญหาอย่างหนึ่งคือ รูปภาพที่เราเข้ามาเนี่ย สเกลมันจะไม่ตรงนั่นเองนะครับ อย่างตรงนี้เส้นนี้มันบอก สามจุดเจ็ดห้า แต่วัดจริงๆคงไม่ได้นะครับ นี้ เราจะทำยังไงนะครับ ให้ขนาดรูปภาพเท่ากับขนาดจริงอ่า เดี๋ยวผมจะขอสาธิตให้ให้ดูนะครับผม ก็ไปที่ Home นะครับ เลือกคำสั่งลายนั่นเอง แต่ผมขอเปลี่ยนสีแล้วกัน เป็นสีม่วง อ่า Magenta นะครับปึ๊บ คลิกที่ mark จุดเส้นบอกขนาดของรูปภาพไว้นะครับ สามจุดเจ็ดห้า ผมก็กด Ortho นั่นเอง ครับล็อกไว้นะครับ พิมพ์ สามจุดเจ็ดห้า ครับ กด Enter Enter อีกทีหนึ่งครับ อันนี้คือเส้น สามจุดเจ็ดห้า จะเห็นว่า สามจุดเจ็ดห้า ในภาพวาดเนี่ยที่เอาเข้ามาไม่ตรงนั่นเอง ทีนี้เราจะทำการสเกลรูปภาพให้เท่ากับขนาดของเส้น สามจุดเจ็ดห้า ที่เราสร้างนะครับ ก็ใช้คำสั่งสเกลนั่นเองก็คือคำสั่งนี้ นะครับสเกลนะครับ เลือกรูปภาพครับ จากนั้นกด Enter คลิกที่จุดเริ่มต้นสร้างเส้นเมื่อกี้นี้หนึ่งครั้งคลิกซ้ายนะครับ คลิกซ้ายแล้วจะเห็นว่ารูปภาพสามารถขยายได้แล้ว แต่ว่าเราไม่สามารถควบคุม ขอบเขตการขยายของรูปภาพได้ นะครับ ให้เราถ้าเราต้องการเนี่ยควบคุมขอบเขตเนี่ยเราก็ พิมพ์คำว่า R นะครับก็คือ reference นั่นเอง ก็พิมพ์ R ครับ enter นะครับจากนั้นเนี่ยให้เรากลับไปที่เส้น หรือจุดเริ่มต้นของเส้นนะครับ คลิกซ้ายแล้วก็คลิกที่ จุดสิ้นสุดของเส้นบอกขนาดในรูปภาพนะครับ มาร์กไว้โอเคแล้วก็ลากไปหาปลายเส้น ที่เราสร้างนะครับของขนาดจริงก็คือ สามจุดเจ็ดห้า แล้วก็คลิกซ้ายวาง นะครับ ให้เปิดโหมดของ Object Snap ไว้นะครับ คลิกขวา Setting ให้เปิดโหมด Object Snap ไว้ถ้าไม่เปิดเราจะไม่สามารถ Snap เส้นได้นะครับ ตรงนี้ก็ จะติ๊กใช้งานไม่ติ๊กใช้งาน Object Snap ตัวไหนก็ได้นะครับแต่นี้ผม ขอเลือกเป็น Select All ไว้ก่อนนะครับ กดโอเค อ่าทีนี้เราก็คลิกที่ปลายเส้นได้เลยครับ อ่าจะเห็นว่า ขนาดของรูปภาพเท่ากับเท่ากับขนาดของเส้นที่เราสร้างก็คือ สามจุดเจ็ดห้า นั่นเองนะครับ โอเค นี้ผมก็ลบเส้นบอกขนาดทิ้งไป ไอ้เส้น เส้นที่ผมเขียนไว้นั่นเองก็คือ สามจุดเจ็ดห้า โอเคนะครับ ทีนี้เราได้รูปภาพเท่ากับสเกลที่กำหนดแล้วนะครับ ต่อไปเราจะเขียนรูปภาพนี้ขึ้นมานะครับ ทำยังไงบ้างขั้นตอนมียังไงบ้างนะครับ อ่าก่อนอื่นเลยผมอาจจะต้องสร้าง layer ก่อนนะครับก็คือคลิกที่ Layer Property เพื่อกำหนดคุณสมบัติของเส้นนั่นเอง นะครับ คลิกที่ตัวนี้นะครับ New Layer นะครับ เพื่อสร้าง layer ใหม่ขึ้นมาคลิก New Layer ก็จะได้ layer หนึ่งนะครับอันนี้ผมเอาเป็น Part ละกันนะครับก็คือเส้นของชิ้นงาน สี เป็นสีเหลืองนะครับ กดโอเค กด New อีกรอบนะครับอันนี้ผมเอาเป็น Dimension เส้นบอกขนาด นะครับ ได้ละก็สีผมเอาเป็นสีม่วงแล้วกันนะครับโอเค ทีนี้ เส้นบอกขนาดเนี่ย หรือเส้น Dimension เนี่ยผมต้องการให้เป็นเส้นปะนะครับเราสามารถ กดที่ช่อง line type ของ layer ได้เลยเพื่อสร้างนะครับ คลิกเข้าไปแล้ว ให้กดโหลดครับ เลือกเส้น ปะนะครับ หรือสัญลักษณ์เส้นปะที่ต้องการเอามาใช้งานนั่นเอง ผมก็กดที่ Center สอง นะครับ ผมต้องการเส้น Center สอง นะครับ ไปใช้งานกดโอเค นะครับ ถ้าจะใช้งานเลยก็กดที่ Center สอง กด Current อ่ะแต่นี้ผมไม่ใช้นะครับ ผมเอามาไว้ก่อน ก็กดโอเค นะครับ เมื่อได้ layer ตามที่ต้องการแล้วนะครับ ก็ปิดหน้าต่างของ Layer Property ได้เลย จากนั้นผมเลือกเป็น Layer Dimension ก่อนนะครับปุ๊บ Layer Dimension นะครับ นะฮะ ตรงนี้ต้องตั้งเป็น by layer ด้วยนะครับ ถ้าไม่เลือกเป็น by layer มันจะเป็นสีที่เรา เลือกสีครั้งแรกนะครับ ให้ผมเลือก ผมก็เลือกเป็น by layer นั่นเอง นะครับ ทีนี้ผมก็สร้างเส้น guideline ก่อนนะครับ ก็คือเส้นปะ เอาคร่าวๆปึ๊บ เป็น guideline enter นะครับ ไม่ต้องซีเรียสนะครับ สร้างเป็นแบบคร่าวๆไว้นะครับ โอเค แต่ทำไมเส้น ที่สร้างจาก Layer Dimension ไม่เป็นเส้นปะ Center อ่า มันเป็นนะครับ อ่า เนี่ยฮะ เราเลือกเป็น Center นะครับ ก็ได้ ปึ๊บนะฮะ อันนี้ก็เป็น Center นะครับปึ๊บนะฮะ จากนั้นก็เลือกเป็น Line Type Scale จุดหนึ่งนะครับ เพราะว่า Line Type Scale แค่หนึ่งมันหยาบไปนะครับ แต่ทีนี้มันไม่เป็นเส้นปะตั้งแต่แรก อ่า เราก็เข้าไปดูที่ Layer อ่า อาจจะผมอาจจะพลาดเองก็คือผมไม่ได้คลิก ใช้เป็น Layer Center นั่นเองนะครับ มันก็เลยไม่ได้เปลี่ยนเป็น Layer ที่เป็นเส้น Center สอง ให้ นั้นผมก็เลือกแล้วก็กดโอเค อ่า มันก็จะตั้งให้เลยนะครับ อ่า เมื่อได้แล้วก็กดออกมานะครับ ทีนี้ผมได้เส้น guideline แล้ว นะฮะ ทีนี้มันจะมีเส้น อ่า มีจุด center ของเส้นอยู่สองจุดก็คือ จุดด้านนี้กับด้านนี้นะครับ ระยะมัน ทางทางขวาเนี่ยที่เป็นวงกลมด้านขวาเนี่ย สามจุดเจ็ดห้า กับ สองจุดสองห้า อ่า ฉะนั้น ฉะนั้นนะครับ เราก็คือต้องสร้างเส้น guideline ของตัวเนี้ยขึ้นมาก่อนนะครับ จากที่เห็นเนี่ยผมน่าจะต้องใช้คำสั่ง offset นะครับ คือตัวนี้ อ่า ผมก็เลือก offset นะครับ ปึ๊บ พิมพ์ไป สามจุดเจ็ดห้า ผมก็ offset เส้นนี้ มาทางขวานะครับ แล้วก็ enter นะครับ ผมก็คลิกที่ offset ใหม่ ผมเอาตรงนี้เป็น สองจุดสองห้า นั่นเอง ก็พิมพ์เป็น สองจุดสองห้า นะครับ เพื่อใส่ระยะใส่ระยะนะครับ ก็กด enter คลิกอ่าขึ้นไปด้านบนคลิกขวาก็จะได้ จุดตรงนี้นะครับ โอเค จากนั้นสร้างเส้นอ้างอิงนะครับ จุดอ้างอิง นะครับ วงกลมที่สองด้านล่างนะครับ สามจุดเจ็ดห้า กับ สองจุดสองห้า ก็ กดคำสั่ง offset สามจุดเจ็ดห้า enter คลิก ทางซ้ายคลิกวางครับ โอเค enter นะครับ คลิกที่ offset อีกนะครับ สองจุดสองห้า ก็กด สองจุดสองห้า enter นะครับก็คลิกตรงนี้วาง วางโอเค เราก็จะได้ เส้น guideline หรือเส้น mark rule ต่างๆ ที่เรากำหนดไว้นะครับ จากนั้นเราจะเขียนเป็นวงกลมและ ตัวชิ้นงานก็ให้เลือกเส้นอ่าเส้นหรือ layer นะครับ เลือก layer เป็น layer path นั่นเองนะครับ จากนั้นผมกดที่คำสั่ง circle นะครับ เมื่อดูจากรูปต้องสร้างวงกลมก่อน ผมก็คลิกที่ตรงนี้ปุ๊บ ในแบบมันบอกว่า R สองจุดสองห้า นะครับ ผมก็พิมพ์ สองจุดสองห้า เลยนะครับ enter นะผมก็จะได้ วงกลม สองจุดสองห้า มาใช้นะครับ ส่วนตรงนี้มันบอกว่า ตรงนี้เป็น อาร์ หนึ่ง นะครับ ส่วนตรงนี้วงกลมด้านในเนี่ยเป็น ความโตมันหนึ่งนะครับ อาร์ หนึ่ง เท่ากับสิบนะครับ ถ้า diameter หนึ่ง เท่ากับ อาร์ จุดห้า นะครับ อ่ะผมก็สร้างก่อน ปึ๊บ อาร์ หนึ่ง ผมก็พิมพ์หนึ่งเลยเลยนะครับ ตรงนี้เป็น diameter หนึ่ง ก็คือ อาร์ จุดห้า นั่นเอง หรือบางท่านจะคลิกวางแล้วก็บอก หรือต้องการบอกเป็นแบบ diameter ก็พิมพ์ D ได้นะครับผมพิมพ์ D D ปุ๊บ ผมใส่ไปหนึ่งนะครับ ก็คือ diameter หนึ่ง ก็จะได้อย่างนี้นะครับ จากนั้น ผมก็ใช้คำสั่ง copy เพราะว่าผมไม่ต้องการสร้าง สร้างสร้างใหม่นั่นเองที่จุดนี้นะครับ ผมก็ copy ปุ๊บครอบเลย โอเค enter นะครับ จากนั้นเลือกจุดอ้างอิงของวงกลม ก็คือ center นั่นเองนะครับ คลิกนะครับไป snap จุดตรงนี้นะครับที่ทำเส้น mark ไว้นะครับ ก็คือ mark ตำแหน่งไว้ก็คลิกซ้ายนะครับ enter นะครับ จะได้อย่างนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยเราจะทำไงต่อ ก็คือสร้างเส้นตรงสัมผัสกับเส้นสองเส้นตามแบบนี้นะครับ ก็คือเลือกคำสั่งลายปุ๊บนะฮะแต่นี้มันเป็นแบบ auto นะครับ เราสามารถใช้แบบ manual ผสมได้โดยการคลิกขวานะครับ ก็คือกด shift ค้างคลิกขวาเพื่อจะใช้ snap แบบ manual นั่นเอง ก็เลือก tangent นะครับปุ๊บก็คือ snap เส้นโค้งกับเส้นตรงนั่นเองไปที่วงกลมนี้ก็กด shift คลิกขวาเหมือนเดิม เลือก tangent ก็คลิกซ้ายวางครับ enter นะครับจากนั้นก็ไปคลิกคำสั่ง line ใหม่ เหมือนเดิมครับ shift ค้างคลิกขวา กด tangent นะครับจะเป็นอย่างนี้ได้ละนะครับ ก็ไปวงกลมที่สองก็ shift นะครับ shift ค้างแล้วก็คลิกขวาเลือก tangent นะครับแล้วก็คลิกวางกด enter นะจะได้อย่างนี้ตามแบบนะครับนะฮะทีนี้มันจะต้องมีวงกลมสัมผัสกับวงกลมสองอันนะครับ เส้นโค้งสัมผัสกับวงกลมสองอันทำยังไง ก็คือ r นี้เท่าไหร่ r สามนะครับ ทีนี้ใช้คำสั่งไหนบ้างที่จะสร้างวงกลมสัมผัสกับวงกลมสองอันนี้ หรือเส้นโค้งนั่นเองก็ให้คลิกที่ circle นะครับ คลิกที่ลูกศรด้านเล็กนะครับคลิกที่ลูกศรที่อยู่ด้านล่างนะครับ แตกออกมาจะมีคำว่า tan tan radian ก็คือใช้คำสั่ง tangent tangent แล้วก็ใส่ค่ารัศมีนั่นเองนะครับ ก็คลิก tangent นะครับ หรือ ที ที อาร์ นั่นเองนะครับ คลิกที่ตัวนี้ปุ๊บ คลิกที่วงกลมที่หนึ่ง คลิกที่วงกลมที่สองนะครับ ใส่ค่ารัศมีก็คือสามอ่า จะได้อย่างนี้แล้วนะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน มันบอกว่ารัศมีสามนะครับ ก็เลือก tan tan radian นะครับ คลิกวงกลมที่หนึ่ง คลิกวงกลมที่สองนะครับ ใส่สาม enter นะครับ ก็จะได้รูปแบบที่ต้องการแล้วก็คือวงกลมสัมผัสกับวงกลมสองอัน จากนั้นเราใช้คำสั่ง trim เพื่อตัดเส้นนะครับ ก็คือตัวนี้ trim นะครับ อ่า ก็กด trim ปุ๊บ กด enter อีกอีกทีนึงครับ อ่า เพื่อคลิกตัดเส้นได้เลย เห็นไหมคลิกตัดได้เลยครับ คลิกตัดเส้นนะครับ ตรงนี้เหมือนกันก็คลิกตัดเส้นได้เลย คลิกซ้ายนะครับ อ่าเมื่อได้ตามต้องการแล้วก็ enter ให้หลุดจากคำสั่งเลือก วงกลมสองอ่าวงกลมที่ตัดแล้วสองอันนี้แล้วก็กดที่คำสั่ง erase นะครับ ก็คือยางลบลบทิ้งไปนะก็จะได้อย่างนี้ นะครับ ได้อย่างนี้ละ นะครับ ทีนี้เหลือหกเหลี่ยมด้านในนะครับ หกเหลี่ยมด้านในสร้างยังไง นะครับ หกเหลี่ยมด้านใน หกเหลี่ยม มันบอกว่าสร้างจาก รัศมี หนึ่งจุดห้า นะครับ วงกลมด้านใน ก็ คลิกคำสั่งวงกลม Center to Radius นะครับ คลิกตรงนี้ปุ๊บ ใส่ไปเลย หนึ่งจุด หนึ่งจุดห้า ครับ นะฮะ โอเค หนึ่งจุดห้า จากนั้นให้เรา เลือกคำสั่ง Polygon ก็คือคลิกตรงนี้นะครับ เลือก Polygon นะครับ ปึ๊บ ตรงช่องคอมมานด์จะถามครับนะครับ ว่าเอากี่เหลี่ยมก็เอาเป็นหกเหลี่ยมตามแบบ รูปภาพ นะครับ หกเหลี่ยมละ โอเค จากนั้นคลิกที่ตรงกลางของวงกลมครับ มันถามช้อยมานะครับ ว่าต้องการสร้างแบบไหน ให้เราเลือกเป็นอันแรกครับ Inscribe in Circle นะครับ เท่ากับรัศมีของวงกลม อาร์ หนึ่งจุดห้าศูนย์ นั่นเอง ปึ๊บ ไม่น่าจะใช่ น่าจะเป็น <coughs> อ้างอิงจากรัศมีด้านนอกนะครับ ก็คลิก Polygon ใหม่ ปึ๊บ หกเหลี่ยมเหมือนเดิมก็กด Enter ครับ คลิกที่จุด Center ของวงกลม เลือกเป็นตัวนี้ครับ Circle Sky About Circle นะครับ สร้างจากรัศมีด้านนอกของวงกลม คลิกปุ๊บ นี่ครับ อ่าก็จะได้อย่างนี้นะครับผม จากนั้นให้เราลบ วงกลมด้านในออกครับ กด erase แต่ทีนี้รู้สึกว่าวงกลมมัน เหลี่ยมมันไปทางนี้นะครับ ให้เราใช้คำสั่ง rotate เพื่อหมุน polygon นะครับ ก็กดที่ตรงนี้นะครับ rotate เลือก polygon ครับ กด enter นะครับ เลือกตรงกลางนะครับ คลิกซ้าย ทีนี้จะหมุนได้แล้ว แต่ว่าหมุนแล้วก็คลิกวางได้ แต่ว่าทีเนี้ยผมต้องการกำหนด หรือ กำหนดปลายของหกเหลี่ยมเองนะครับ ให้ผม ทำยังไงนะครับ ก็คือพิมพ์คำว่า R นั่นเองก็คือ reference ครับ R enter เลือกที่จุดตรงกลางเหมือนเดิม เลือกที่ปลายครั้งที่สองครับ ครั้งที่สองกดเลือกที่ปลายของหกเหลี่ยม จากนั้นก็ อันนี้มันล็อก auto ไว้ ก็ให้ดูครับว่าผมบังคับปลายของ หกเหลี่ยมได้อิสระ ผมก็มา mark ที่จุดนี้เลย ก็คลิกวางครับปึ๊บ ก็จะได้ตามรูปนี้เลยนะครับ นะฮะ จากนั้นทำไงต่อนะครับ เราก็ลบเส้นที่ไม่จำเป็นออก แล้วก็ทำการบอกขนาดนะครับ ถ้าลองปิดเปิด layer ก็จะได้อย่างที่ผมต้องการก็คือถ้าปิด layer path ก็จะไม่โชว์ชิ้นงานนะครับ ถ้ากดโชว์ก็จะโชว์ชิ้นงานนะครับ ที่หลอดไฟของ layer path นั่นเอง ถ้าปิดเส้น dimension นะครับ ก็กดตรงนี้ปุ๊บ มันก็จะไม่โชว์เส้น dimension นะครับ ถ้ากดให้โชว์ก็กดตรงนี้นะครับ นะฮะ ทีนี้ผมต้องการ เพิ่ม layer อีกตัวหนึ่งก็คือ dimension สำหรับการบอกขนาด นะครับ ก็กด layer property ปุ๊บ ครับสร้างใหม่นะครับ อันนี้ก็เป็น สองแล้วกันนะครับ dimension สอง นะครับ สีผมเอาเป็นสี เขียวแล้วกันนะครับ <coughs> โอเค นะครับ ก็ปิดไป ทีนี้ผมก็สร้างเป็น layer dimension สองนะครับ จากนั้นก็ทำการบอกขนาดตามนี้เลย คลิก annotate นะครับ linear นี้จากตรงนี้นะครับปึ๊บ สามจุดเจ็ดห้า นะครับ เนี่ย สามจุดเจ็ดห้า แต่รู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมเส้นบอกขนาดมันใหญ่ไปนะครับ ก็ลบทิ้งไปนะครับ ไปตั้งค่าเส้น dimension เองนะครับ ก็คือตรงนี้ ก็คือในช่อง dimension style นะครับ ผมเลือกเป็นตัวนี้ standard นะครับ ถ้าเลือก ไอ เอส โอ รู้สึกว่าเส้นบอกขนาดมันจะใหญ่กว่าเดิมนะครับ นะผมเลือกเป็น standard จะเข้าไปแก้ก็ได้นะครับ กดที่ modify นะครับ สีเส้นบอกขนาดเลือกได้ครับ แต่ทีนี้ผมไม่ไม่ไม่เปลี่ยนนะครับ ผมเอาตาม layer ที่ตั้งไว้นะครับ ก็เลือก standard กด set current ครับ กด close อ่าจากนั้น เลือกคำสั่งบอกขนาดครับ linear โอเค มาที่ center ของ layer ตัวนี้ เห็นไหมครับ ขนาดก็จะเล็กลงก็คือเส้นบอกขนาดจะเล็กลง แต่ทีนี้จุดทศนิยมรู้สึกว่าจะเยอะไป ก็กลับไปแก้ครับ กดที่ Dimension Style Standard กด Modify ไปแก้จุดทศทศนิยมตรงไหน ให้กดที่ Primary Unit เนี่ยครับ ก็กดที่ Precision นะครับ ให้เหลือแค่ทศนิยมหนึ่งตำแหน่งนะครับ กดโอเค จากนั้นกด Set Current ครับ กด Close นะครับ จุดทศนิยมจะลดลงนะครับทีนี้ทำการบอกขนาดได้เลยจะเห็นว่าทำไมมันเป็น สองจุดสาม นะมันไม่ใช่ สองจุดสองห้า เพราะว่าผมเลือกทศนิยมแค่หนึ่งตำแหน่ง ฉะนั้นผมต้องเข้าไปแก้เส้นบอกขนาดนะครับใน Dimension Style ก็กดปึ๊บ เข้าไปกด Standard กด Modify ครับ เอาเป็นสองตำแหน่งแล้วกันนะครับ ที่หัวข้อ Primary Unit ตรง Precision นะครับ กดโอเค กด Set Current เพื่อใช้งานครับ เห็นไหมฮะ มันจะเป็น สองจุดสองห้า ให้นั่นเองนะครับ โอเค จากนั้นนะครับ เราก็ทำการลบเส้นที่ไม่จำเป็นออกไปนะครับ ตรงนี้รู้สึกว่าจะต้องเป็นเส้นปะ นะครับ ก็สร้างได้เลย ผมก็ทำการ trim เส้นก่อน Enter หนึ่งครั้งนะครับ trim เส้น นะครับ ตัวนี้ก็เลือกเป็นเส้นปะนะครับ ก็เลือกเป็น center สองนะครับ ตัวนี้เป็น จุดหนึ่ง นะครับ เราก็ได้สัญลักษณ์เส้นปะมาใช้งานนะตามแบบที่กำหนดเลยนะครับ อันไหนไม่จำเป็นก็ลบทิ้งไปได้เลยครับ อ่าครับ เราก็ลบเส้นที่ไม่จำเป็นออกไปนะครับ ให้เหลือแต่ตัวชิ้นงานแล้วก็เส้นบอกขนาดแล้วก็เส้น center ต่างๆนะครับ ก็โดยใช้คำสั่ง trim นะครับ ก็ไปที่คำสั่ง trim ก็คลิกใช้งานครับ จากนั้น enter หนึ่งทีนะครับ enter หนึ่งทีแล้วก็คลิกตัดเส้นได้เลยครับ ตัดเส้นที่ไม่จำเป็นออกไปนะครับผม ส่วนตรงอื่นที่ทิมไม่ได้เราก็เลือกแล้วก็ ลบทิ้งไปนะครับ ตรงนี้ด้วย เป็นตรงนี้ด้วยนะครับ ก็ลบทิ้งไปกด erase นะครับ จากนั้นเราก็ขยับเส้นบอกขนาดหน่อยเพราะว่าเส้นบอกขนาดมันไปทับเส้น center ที่เรา กำหนดไว้นะครับคลิกแล้วก็ลากนะ คลิกที่เส้นบอกขนาดนะครับแล้วก็ คลิกที่จุดสีน้ำเงินก็คือจุด pick point มันแล้วก็ลากออกมา ไม่ให้มันทับเส้น center ของเรานั่นเอง โอเค นะครับตรงนี้เราก็จะได้ เส้น center นะครับที่ต้องการแล้วนะครับเพื่อให้เห็น ภาพที่เป็น เส้น center กับชิ้นงานแล้วก็เส้น dimension นะครับได้อย่างถูกต้องนะครับผม นะฮะ ตัวนี้ถ้าไม่เป็นเส้นปะก็เลือกนะครับ เรากำหนดเป็น ที่ line size scale จุดหนึ่งนะครับ ก็จะกำหนดให้นะครับ จุดหนึ่งอยู่แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปแนะนำการเขียน แบบ สอง ดี เบื้องต้นนะครับ จากการ insert รูปภาพเข้ามาในแบบนะครับ โทษทีผมลืมทิมไป จุดหนึ่ง ก็ทิมนะ ปึ๊บ โอเค อันนี้เราก็จะได้ตามแบบเลยนะครับ นะฮะ โอเคนะครับ ก็จบไปนะครับสำหรับคลิปเขียนแบบ สอง ดี จากการ insert รูปภาพเข้ามานะครับ แล้วก็ทำการสเกลให้เท่ากับขนาดจริงนะครับ แล้วก็ทำการสร้าง layer ขึ้นมา สร้างเส้น guideline นะครับ แล้วก็สร้างวงกลม นะครับ หกเหลี่ยมพวกนี้ แล้วก็บอกขนาดนะครับ ก็อันนี้จะเป็นการเขียนแบบเบื้องต้นแบบ สอง ดี นะครับผม ครับ วันนี้นะครับ ก็ผมก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับผม ถ้าชอบกดไลค์นะครับ กดแชร์ให้ได้นะครับผม สวัสดีครับ